โหดูเส้นทางนะครับผมที่เราจะมามอบให้กับ บ้านฟ้าไทยงามนะครับหมู่สิบสามนะครับผม นี่ครับผมดูครับ นี่ครับ วันนี้มากับพลขับคือน้องมิกครับผมอ่า มาด้วยกันครับน้องมิก นี่ครับ โอ้ นี่เรากำลังลงลง
ลงไปที่สนาม
สนามนะสนามกีฬาที่จะจัดกิจกรรมวันนี้เนาะ
อ่าสนามกีฬาอเนกประสงค์
อเนกประสงค์ เดี๋ยววันนี้จะมีกิจกรรมฟุตบอลด้วยนะฟุตซอลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้ทีมงานซอฟเปิลนะครับผม
ซอเปิลครับ
นี่โอเคทีมงานนี่ นี่ไปนี่ครับ กิจการสนาม เอามาขายใช่ครับชาก็มาครับนี่ครับวันนี้วันวันนี้มามาร่วมกิจกรรมกับเขาด้วยใช่ไหมครับผม
ครับผม
อ่านี่ครับนี่คือคืออีกหนึ่งทีมงานครับรถอีกหนึ่งคันนะครับผมกับบังนะครับผมวันนี้มีมีอะไรฝากนิดนึงไหมครับผม
อ๋อฝาก
ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ เดินทางมาจากที่ไหนครับวันนี้
อ๋อจากเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อพี่ชามาจากเพชรบูรณ์นะ
ได้ครับมาร่วมกิจกรรมดีๆครับ
มาร่วมกิจกรรมแล้ว อืม
ปีนี้เป็นปีที่สี่นะครับ ของผมสำหรับผมก็เป็นปีที่สองครับที่มาร่วม
สวัสดีครับวันนี้ ทางทีมงานของ คนบัญชีก็ประกอบไปด้วยสรรบุรีการบัญชี พี เอ็น เอส Audit แล้วก็มีค่ายเพลงของเศษดินเรคคอร์ดที่เข้ามาร่วมกันจัด จัดกิจกรรมที่ โรงเรียนตชดบ้านฟ้าไทยงามของจังหวัดเชียงราย ซึ่งวันนี้รายการวันนี้ที่ที่เราที่เราเข้ามานะครับเราก็จะมีการจัดฟุตบอลกระชับมิตร ระหว่างทีม ดาราศิลปินดารานำพี่ออยธนพัฒน์ศิลปินนักร้องนะครับเจ้าของเพลงของมือคอนเสิร์ตแล้วก็ตัวของผมโดยเพลงเศษดินแล้วก็ไอ้หนุ่มบิ๊กไบค์ และตอนนี้ก็จะเป็นน้องเอนะครับเป็นดาราตัวประกอบในหลายๆเรื่องลองติดตามดูแล้วก็นี่มิกกี้นะครับอันนี้ก็เป็นดาราตัวประกอบเหมือนกันนะครับ และตอนนี้ที่เรานำมาให้กับชุมชนในวันนี้กิจกรรมวันที่เจ็ดวันนี้ก็คือจะประกอบไปด้วยเสื้อได้รับการสนับสนุนจาก เศษดิน Channel แล้วก็อันนี้นำโดยศิลปินเศษดิน แล้วก็เป็นเสื้อแบรนด์ของเวอร์ซุสของพี่ทรงเดชนะครับแล้วก็อันนี้เราจะมอบให้กับทีมของฟ้าไทยงามแล้วก็อันนี้จะสนับสนุนโดย ซอเปิลแล้วก็จะเป็นของค่ายเพลงเศษดินเรคคอร์ดนะครับซึ่งอันนี้ก็สนับสนุนทีมของศิลปินดาราที่มาเตะในวันนี้ซึ่งเรามาในวันนี้ก็จะมาด้วยใจนะครับเพราะว่า หนทางค่อนข้างยาวไกลเดินทางกันสิบ สิบชั่วโมงเดินทางวันนี้นะครับมาสิบชั่วโมงเดินทางกันก็ลำบากแต่ด้วยด้วยใจที่ว่า พวก ศิลปินดาราน้องๆนัก นักบัญชีหลายๆคนที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็มี พี่จาก การการท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดอ่างทองที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวจะมีฟุตบอลให้ชมกันซึ่งเดี๋ยวจะนำโดยพี่ออยนะครับที่จะนำทีมลงฟาดแข้งแล้วก็จะมีพี่ พี่สุรชาติซึ่งเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นที่นี่นะครับก็คือของคนจังหวัดเชียงรายที่เข้ามาร่วมกับเรา อ่าแล้วก็ แล้วมีฟุตบอลอ่านี่มีฟุตบอลที่จะมานำอ่ามามาบริจาคให้กับ น้องๆในหมู่บ้านซึ่งวันนี้ มันมีสนามใหม่ซึ่งเขาเพิ่งทำเสร็จ และเราก็มาสัมผัสน่าจะเป็นทีมแรกที่มา อ่ามาเยือนแล้วก็มีการต้อนรับอย่างดีนะครับแล้วก็คือกิจกรรมนี้ก็มีถ้วย อันนี้ก็สนับสนุนจากอ่าทีมงานของคนบัญชีเหมือนกันซึ่งอ่าจังหวัดชัยนาทนะครับอันนี้ก็ถ้วยอันนี้ก็คือ แชมป์ก็รับไปเลยนะครับถ้วยอันนี้
แล้วคุณหลงภาคภูมิครับจัดมากี่ครั้งแล้วครับ
อันนี้เป็นครั้งที่สี่นี่รายนามผู้บริจาคนะครับอันนี้คือ รายนามผู้ที่ร่วมบริจาคกับกับ ทีมงานของคนบัญชีซึ่งรายการของเราคือคนบัญชีปันรักสู่น้องครั้งที่สี่ ซึ่งปีที่แล้วเราก็ตั้งใจจะจัดขึ้นมาที่นี่แต่ว่ามันด้วยสถานการณ์ที่ มันไม่เอื้ออำนวยของสถานการณ์โควิด เราก็เลยขึ้นมาไม่ได้และในปีนี้เราก็ ประสานกับทาง พ่อหลวงพ่อหลวงก็คือผู้ใหญ่บ้านถ้าทางทางทางบ้านเราก็เรียกผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อบตแล้วก็ของครูคณะครูซึ่งทางโรงเรียนนี่เราเราเราไม่ได้ขึ้นไปจัดไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากติด ติด ปัญหาบางอ่าบางบางบางส่วนซึ่งมันติดสถานการณ์โควิดเราก็เลยไม่ได้ขึ้นไปจัดแต่ว่าพวกเราที่มากันทั้งหมดเนี่ยยี่สิบกว่าคนอันนี้เราจะตรวจโควิด มาทุกคนแล้วก็ผล ผลเนี่ยผ่านทุกคนนะครับซึ่งเราเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องตรงนี้ก็แล้วก็เดี๋ยว นะกิจกรรมพรุ่งนี้ก็จะกิจกรรมพรุ่งนี้ก็เราก็จะมีพวกเจลแอลกอฮอล์คือต้อง safety ทุกคนเพื่อว่าให้เราผ่านพ้นวิกฤตของสถานการณ์โควิด ในปีนี้ไปด้วยกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเอปทุมนะครับผมได้รับหน้าที่ตัวแทนมาจากป่าวิชัยนะครับของ เอส ซี พี New วันนี้ให้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ ร่วมบุญของงานหลงคนบัญชีนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับพี่ออยธนพัฒน์นะครับผมแล้วก็พี่สุรชาติผิวแดงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกในการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กับพี่ออยธนพัฒน์แล้วก็พี่สุชาตินะครับผม
สวัสดีครับผมธนพัฒน์นะครับก็วันนี้ก็ อีกครั้งหนึ่งที่เรามาร่วมบุญกัน
ใช่ครับ
งานดีๆอย่างนี้จะมีกันทุกปี เราจะสูงขึ้นนะครับ อันนี้ปีนี้เรามาที่ภูชีฟ้า
ใช่ใช่ใช่ภูชีฟ้า
นะครับพี่ชาติ ท้ายปีสองปีหน้าเราขึ้นถึงดาวอังคารกันแล้ว
เฮ้ย
เราจะเราจะสูงไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับ ประมาณนั้น
มาถึงก็เปิดฮาเลย
ใช่ครับผมนะฮะ
นี่พี่อยู่คณะไหนนะพี่
นะโจอี้ครับโจอี้กันหน้าครับนะวันนี้มากันตัวแทน
อ๋อ ตกลงพี่เป็นนักร้องหรือเพ่นที่พี่เป็นศิลปินตลกเนี่ย
ต้องเปลี่ยนแล้วครับต้องร้องไม่รุ่งนะครับอันนี้มุ่งสู่แก๊ปไบค์แล้วครับผมนะพี่ชาติเป็นไงครับวันนี้ครับพี่ชาติ
โอ้โห happy ดีครับ ก็
อันนี้เจ้าถิ่นพี่ชาติเจ้าถิ่นนะครับ
ดีดีดีใจแทนน้องๆก็หวัดดีนะครับหวัดดีครับ
ครับ อืม
ก็ดีใจแทนน้องๆที่อยู่บนเขานะครับ
ครับ
พี่น้องเขาแบบว่าบางครั้งขาดอุปกรณ์อะไรหลายอย่างที่มีผ้าห่มมาเอาของมาบริจาคแค่นี้ก็โอ้โหดีใจมากๆเลย
ครับ โอ้โห ใช่ครับพี่ชาติ
เพราะว่ามีการแข่งบอลมีอะไรด้วยช่วงนี้ยอมรับว่าหนาวครับ
ครับ ครับ
หนาวมากๆเลย ที่บนดอยนะ
ครับ
ก็ขอบคุณแทนคนบนดอยเพราะว่าผมอยู่อำเภอเทิงเนี่ย
ครับ ครับ
ผมอยู่อยู่อยู่พื้นที่ก็เลยเห็น
จะรู้อะไรเยอะ
พี่ๆเข้ามาเออ
นะครับจะรู้ทุกอย่าง
พี่ๆเข้ามาจากกรุงเทพอะไรก็มาร่วมด้วย
ครับ
โอ้โห ดีใจมากๆ ก็ขอบคุณมากเลยครับ
เรื่องไกลไม่ใช่เรื่องใหญ่พี่เอนะครับแต่เรื่องใจขอให้มาถึงอยู่ในใกล้ไกลก็เหมือนหน้าซอย
ใช่ครับผม อืม ถูกต้องครับผม
นะครับ
นี่เราเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวกิจกรรมตอนสามโมงเย็นนี้คือกิจกรรมฟุตบอลป่ะครับผมพี่ออย
ฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีกัน
อืม
แล้วก็เจอผู้ใหญ่ของที่นี่นะครับผมผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่วัยรุ่น
อืม อ๋อ ไม่ใช่วัยรุ่นนะอืม
ครับผม
พี่ออยครับแล้วช่วงนี้ปีใหม่แล้วครับผมปีหกห้า
<laughs> ครับผม ครับ
มีผลงานอะไรให้กับแฟนๆ เอส ซี พี New แล้วก็แฟนๆ เพื่อนโจอี้แล้วก็แฟนของเอ่อค่ายเศษดินของคุณหลงได้ติดตามไหมครับผมของพี่ออยธนพัฒน์
ครับ ครับ ตอนนี้มีเพลงใหม่ครับมีเพลงใหม่ล่าสุดกำลังทำกำลังอยู่ที่การ mix อยู่ตอนนี้ครับชื่อเพลงฉันมาดีไม่นานนี้ฟังแน่นอนครับหลังจากวันสองวันนี้เราอัดดนตรีสด
อืม อืม อืม
เป็นเพลงทันสมัยขึ้นนะครับผมเพื่อเข้ากับในยุคปัจจุบันจะยุคปัจจุบัน
อืม อืม
จะเรายังแต่กินอายุยุคเก้าสูงก็ยังอยู่นะครับผมเราในนามของเศษดิน
เศษดินครับผมเรคคอร์ด
เรคคอร์ดวันนี้นำโดยคุณหลงภาคภูมิ
หล่นภาคภูมิ
แล้วก็ซ้อเปิ้ลนะครับแล้วก็ทีมงานของ
ซอเปิล คุณหลง
ภาคภูมิเขานะครับวันนี้มากันเยอะครับเหมือนเดิม
มากันเยอะนะคนบัญชีนะทีมงานอ่าในบริษัทเขา
ถูกต้องครับผมโดยเฉพาะมีมาร่วมกันนวลเสียดายวันนี้พี่หนูมิเตอร์ติดภารกิจ
อ่า พี่หนุ่มมิเตอร์
คุณโจอี้กาน่านี่พี่ณ
ใช่ครับผม
โออาจารย์ซบกระป๋าวิชัยเจ้าของช่อง
ใช่ใช่
เอส ซี พี นี้ที่เราสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่งานหน้าป๋าบอกไม่พลาดแน่นอนแล้วก็ใกล้กายวันนี้ถ้าไม่ติดภารกิจสำคัญ
ใช่เหมือนกันครับ ใช่ครับ
เราก็จะมาร่วมงานของคุณหลวงภาคภูมิมีทุกปี
อืม
นะครับลงชื่อกันไว้ว่าจะไปที่ไหนกันก็ต้องติดตามกันแล้วก็นี่เสื้อของคุณหลวงคุณบัญชี
อืม นี่ครับ
เขาทำมาตลอดนะครับผมร่วมบุญกัน
ครั้งนี้ครั้งที่สี่อะครับพี่
ครั้งที่สี่ครับนะฮะ
สุดยอดเลยครับ
ยาวไปจนกว่าอายุเราจะอยู่ยาวถึงตอนไหนเราก็จะเราก็จะไปพี่ชาก็จะไปกับเราต่อ
ใช่ครับผม
พี่ชาเป็นเพื่อนที่น่ารักมากอันนี้เพื่อนมาดูแลครับ
ไปร่วมด้วยไปร่วมด้วยร่วมด้วย
อืม
พี่ชานี่เป็นนักการเมืองด้วยโอ้โหระดับประเทศเลยนะเป็นเพื่อนรักของผมนะครับพี่ชานี่
อืม
คนอื่นไม่ไปง่ายๆแต่กับเราเนี่ยเขามาพี่เอนะครับ
โอ้โหยินดีมากเลยครับผม
ถ้าได้คนอย่างนี้เป็นผู้นำประเทศเนี่ยผมว่าเราพวกเราสบาย
โอ้โหอย่าเลย อย่าถึงขนาดนั้นเลย
นะครับผม เราสบายนะครับ
เอาเอาเอาเป็นเพื่อนพี่น้องพี่ออยก็พอได้ก็ดีใจแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
อย่าไปถึงกันเลย
ครับโดยเฉพาะวันนี้พี่เอเป็นตัวของ เอส ซี พี นะครับผมนี่ป๋าอาจจะได้ชมอยู่
ครับ
มีน้องเอด้วยวันนี้ก็ก็มาเป็นตากล้อง
มีน้องเอ
น้องเอนะ
ใช่ครับผม
น้องเอ
น้องเอเซดินก็มาเอเอง
เอเอง ครับผมวันนี้นะครับ
วันนี้น้องเอต้องยิงแน่นอนนะวันนี้
วันนี้ต้องยิงครับ
ครับผม
หลายลูกแน่นอนอ่ะ
ครับ
โอ้
น้องมิกนะครับผม
ครับ ถ้างั้น
แล้วก็อย่าลืมยังไงเราก็เดี๋ยวสักครู่เราจะมีการเตะฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราไปชมกัน
และงานใหญ่พรุ่งนี้ไฮไลท์อยู่ที่พรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้ครับไฮไลท์พรุ่งนี้
เราจะมอบของเด็กน่ามาน่าจะเป็นพันๆคน
ใช่ครับ
หมดภูเขา
โอ้โห
จะมากันหมดตรงนี้งานจะแน่นมากพรุ่งนี้ใครจะไปจับจองพื้นที่ก็รีบหน่อย
เยอะ เปิดหัวให้นิดนึงเรามีจักรยานยนต์ด้วยนะ
ใช่ครับผม เฮ้ยจักรยานยนต์
ช่วยครับ มอบ มีโน้ตบุ๊กด้วยนะอ่า
เฮ้ย
เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน
เฮ้ย
อย่างอื่นยังไม่อยากพูดเยอะอันนี้เล็กๆเปิดหัวนิดๆก่อน
เล็กๆเล็กๆก่อนพี่นะครับเดี๋ยว ถ้าอยากจะรู้ว่ามีอะไรพวกนี้มาชมกันได้แน่นอนนะครับที่อื่นไม่มีแต่เรามีกัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สุดยอดพี่เอนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันอีกทีหนึ่ง
ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่อีกทีนึง
อันนั้นรับรองพรุ่งนี้ดี
สามหนึ่งสองสาม
ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำตัวนักกีฬาเพื่อให้จะได้รู้จักกันนะครับขอแนะนำแค่ชื่อเล่นนะครับ เอา ทีมเหย้าทีมเหย้าก่อนนะครับทีมเจ้าภาพก่อนนะครับ คนที่หนึ่งซึ่งเป็นลูกพี่ของทีมนี้หรือว่ากัปตันทีมนะครับ ครับ ลูกพี่ล่าครับ เบอร์สาม ว่าเดินเออ ต่อไป สิงห์เบอร์สิบแปดครับ เก่งเบอร์สิบสองครับ เหลงอันนี้ลืมจดเบอร์เหลงอยู่ไหมครับ เพิ่งมาเพิ่งมาปรบมือให้หน่อย <laughs> ต่อไปเอกเบอร์สอง กิติเบอร์สิบสี่ เพียเบอร์สิบห้า ในเบอร์ห้า วิทย์เบอร์เก้าอันนี้ศูนย์หน้าเลยครับ ช่อเบอร์สิบสาม ชาติเบอร์สี่ อ่าเหลือใครยังไม่ขานชื่อ อ่าน่าจะครบแล้วครับต่อไปเป็นทีมเยือนนะครับจากจากคนแรกนะครับ อ่าออยธนพัฒน์นะครับอันนี้เป็นนักร้องนะครับ คนไหนครับ <laughs> ช่วยเดินมาข้างหน้านิดหนึ่งเพื่อให้น้องๆได้รู้จักครับออยธนพัฒน์นะครับ อันนี้นักร้อง ต่อไปพี่ฮาโตริเบอร์สิบหก พี่มิกกี้เบอร์สิบสี่ พี่ปรีชาเบอร์สิบสอง พี่หลงเบอร์ยี่สิบเจ็ด พี่เอปทุม เบอร์หกสิบเก้า เบอร์สี่ เต้เบอร์หนึ่งอเล็กเบอร์สาม เอเบอร์สิบห้า ครูโจเบอร์สอง ครูโจแล้วก็กรรมการของเรานะครับกรรมการจากฟีฟ่านะครับ พี่สุรชาติเบอร์สิบเก้าครับ ฟีฟ่าจากเทิงนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านประธานซึ่งเป็นผู้ช่วย บ้านฟ้าไทยงามนะครับกล่าวเปิด พิธีการแข่งขันฟุตซอลณบัดนี้ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ เอ่อพอดีวันนี้ พ่อหลวงก็มี เอ่อธุระลงไปข้างล่าง เอ่อเหลือผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เอ่อชื่อนายว่าธนาวุฒิชัยนะครับเอ่อ ขณะนี้ เอ่อจะมี จะมีเอ่อกิจการแข่งขันหรือว่า เอ่อเล่นกีฬาเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องนะครับเอ่อขณะนี้ถึงเวลา สมควรแล้วครับจะเปิด แข่งขัน ให้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ระหว่าง หมู่บ้านฟ้าไทยงาน เดี๋ยวนี้นะครับขอขอบคุณครับขอให้กำลังใจ ให้ทุกคนนะครับ
ครับต่อไปก็จะเป็น ต่อไปเป็นการมอบ ของขวัญเล็กๆน้อยให้กับ พี่หลงนะครับจาก พี่สุรชาตินะครับ มอบให้กับคณะจาก จากไหนนะ ชัยนาท <laughs>
คืนนี้จะได้จะได้ยินเสียงเพลงของออยธนพัฒน์นะครับ ยี่สิบปีที่แล้ว
ต่อไปมอบให้กับพี่ออยธนพัฒน์นะครับ เล่นนะครับแต่ว่าเบียร์ข้างละสิบลัง อืม จ๋อหมดถ้วยเลยหมดถ้วยไปเลยหมดลูกถ้วยต่อ อืม 来家，啊，哦，不，过来还是已经。
หนึ่งสองสามสองสามเย้ โอเคครับผมขอบคุณครับ